สวัสดีครับ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ นี่ มาเบิ่ง งูเขียวกินตับกับแก้ นี่เบิ่งเด้อครับเด้อ <laughs> งูเขียวกินตับกับแก้ มาเบิ่ง นี่หัวมัน งูเขียวกับกับแก้ <laughs> ว่างั้น ขี่รถมานี่ ขี่รถมาจอดบ่เห็น มันย่างไปรอบ ย่างไปรอบเปล่ากลับมานี่เห็นบ่ขี่รถอยู่ใกล้ๆรถเลยนี่เห็นบ่ เพราะว่าลงก็ลงทางนี้อยู่นี่ ก็เป็น งูเขียวกินตับกับแก้ถึงกับแก้กินตับงูเขียวบ่ฮู้เพราะว่า เพราะว่าเอากับแก้หัวกับแก้เขาแน่ นี่มันปากงูเขียวเลยเด้สงสัยงูเขียวสิกินเบิดโตเลย ปลากับแก้ตัวใหญ่ปานนี้คือสิกินได้ปะ แม่นแม่นแม่นมันบ่ได้กินตับแล้วมันสิกินโตเลยนี่ เพราะว่าหัวกับแก้มันเข้าในปากงูเขียวเบิดแล้ว ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เอ่ออันงูเขียวกินตับกับแก้มันบ่แม่นงูเขียวกินตับกับแก้ เพราะว่าหัวงูเขียวหัวกับแก้นี่มัน มันเข้าในอัน เข้าในมันปาก งูเขียวเบิดแล้ว เอาแล้วแต่เพิ่นสิเป็นหยังกัน <laughs> เขาก็เบิ่ง ได้แค่นี้ล่ะบ่ต้องเฮ็ดหยังมัน มันสิเฮ็ดหยังกันก็อย่าของมัน เอา